คอมเมดี้ตูน เรื่อง มุ้งนี้มีผี She Floats I Fall <laughs> เปิดฉากความฮาป่วนจิต กลางดึกที่หอพักชายแห่งหนึ่ง ซึ่งเงียบสงบพอจะได้ยินเสียงยุง อ้าปากอ้ายเคน หนุ่มผู้บ่นว่าความรักเป็นเรื่องหลอน กลับต้องเจอของจริง เพราะมีผีตุ๊กตา ผีสาวจอมจ้อโผล่มานอนมุ้งเดียวกันทุกคืน ไม่ได้มาหลอก แต่มาบ่นเรื่องรักเก่า ราวกับทอล์กโชว์ซีซั่นสุดท้าย เคนกลัวแทบสติหลุด แต่ก็แอบเสพติดเสียงบ่นทุกคืน จนเริ่มตั้งคำถามว่า ผีหรือเปล่าไม่แน่ แต่ที่แน่ ๆ เธอเข้าใจเขาชัดกว่าใครในชีวิตจริง <laughs> เฮ้ยผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาทิ้งฉันไว้กับคำว่า ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว แล้วหายไปสิบชาติ
เอ่อ คือพี่ไม่ได้จะขัดนะ แต่มุมพี่มันไซส์ S ครับ แถมใจพี่ก็แคบ ขอให้บ่นเบาๆได้ไหม
อ๋อยพี่เคน ฉันก็ไม่ได้จะมาสิง มาคุยเฉยๆ พี่ไม่เคยมีเพื่อนนอนมั้งหรอ
มีครับ แต่เพื่อนพี่ส่วนใหญ่มันไม่โปร่งแสง และมันก็ไม่ลอยผ่านพัดลมมา
ก็แค่อยากเอาให้พี่ฟังเรื่องในใจ ถึงแม้ฉันจะไม่มีใจให้ตรวจก็เถอะนะ
ได้ครับ แต่ขออย่างเดียว อย่าหาว่าพี่หื่น ถ้าพี่เผลอกลัวจนกอดตุ๊กตาที่จริงๆแล้วก็คือเธอ
หอยพี่เคนนี่น่ารักเนาะ กลัวผีแต่ไม่กลัวรัก
อืมไม่ใช่ไม่กลัวครับ แต่ถ้าเป็นผีแบบคุณ พี่ว่าน่าอยู่ด้วยมากกว่า
จะจีบผีแล้วเนี่ย ระวังโดนฟ้องว่าคบซ้อนสองโลกนะพี่
แค่อยู่โลกเดียวกัน แต่คนละมิติ ถ้าคุณเข้าใจผมแบบนี้ทุกคืน ผมก็พร้อมอยู่ด้วยแบบไร้ผ้าห่ม
แล้วถ้าฉันหายไปล่ะ พี่จะคิดถึงไหม หรือจะดีใจเพราะนอนได้เต็มตา
บอกตามตรงเลย ถ้าคืนไหนไม่มีเธอมาป่วน ผมก็เหมือนมีมุ้ง แต่ไม่มีใจ
สรุปความป่วนค่ะ รักไม่จำเป็นต้องมีสถานะ ขอแค่นอนได้มุ้งเดียวกัน <laughs>